ทีนี้ครับพี่น้องเอ๋ย อ่า ทีนี้ หัวใจสำคัญมันอยู่ตรงไหน หัวใจสำคัญมันอยู่ที่ว่า พยาน พยานสำคัญไหมพยานเนี่ยมนุษย์พยานมนุษย์เนี่ยสำคัญ อืมพยานมนุษย์สำคัญมันมันก็มีการเชื่อมต่อกับหลักฐานที่มีณคดีณดาวอังคาร นั่นแหละ คดีหนึ่งคดีที่เกิดขึ้น อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงสิ่งที่มันแปลกคืออะไรรู้ไหม หลักฐานมีไม่เยอะ หลักฐานนี่มีไม่เยอะ อ่าท่านฟังและทำความเข้าใจนะ หลักฐานมีไม่เยอะ แต่พยานมีเยอะชิบหาย พยานพยานมีเยอะมาก เออ พยานมีเยอะมาก พยานฝ่ายโจทก์ณคดีณดาวอังคารคือเยอะมาก หลักฐานมีเยอะไหมไม่เท่าไหร่ หลักฐานมีไม่เยอะ แต่พยานมีเยอะมาก มันหมายถึงอะไรรู้ไหมทุกท่านมันหมายถึงว่า ต้องอาศัยปากคนไปยืนยัน ต้องอาศัยปากคนไปยืนยัน ไม่ใช่หลักฐานนำ ไม่ใช่หลักฐานนำโดเลยแต่ต้องอาศัยปากคนไปยืนยัน และที่สำคัญจุดบอบบางอย่างหนึ่งจุดบอบบางอย่างหนึ่งอยู่ในคดีที่ผมเล่านิทานเรื่องนี้นั่นคืออะไรรู้ไหม เพราะคดีเรื่องนี้มันไม่มีประจักษ์พยาน คดีเรื่องนี้มันไม่ไม่มีประจักษ์พยาน เออ ดังนั้นคนที่เป็นพยานฝ่ายโจทก์ณคดีณดาวอังคารคือเยอะมาก ดึงมาเป็นพยานและขึ้นไปพูด ศาลอยู่ในคดีอยู่นั้นดาวอังคารก็จะมองว่าอ๋อคนคนนี้เป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้คือจะมองว่าหลายๆคนสามสิบสี่สิบคนขึ้นไปโอ้มึงเป็นคนอย่างนี้เหรอ ชาวบ้านหมู่บ้านเล็กๆอย่างหมู่บ้านเล็กๆหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยเฮ้ยมองมึงเป็นคนไม่ดีนะ เออทำให้ ศาลไคฟง พินิจพิจารณาว่าพฤติกรรมของใครบางคนเนี่ยนะ เป็นคนแบบนี้เหรอ เออ หลักฐานมีน้อยแต่พยานแม่งเยอะชิบหาย ถามว่ามันเป็นช่องโหว่ไหม มันเป็นช่องโหว่ มันเป็นช่องโหว่อย่างยิ่งคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน มันเป็นช่องโหว่อย่างยิ่งคือ เมื่อศาลชั้นต้นตัดสินอยู่ในคดีประวุฒิจิ้นนะ แล้วสิ่งที่เจ้าของคดี ในสิ่งที่คนที่เกี่ยวข้องเจ้าของตุ๊กตาแสดงให้เห็น มีพฤติกรรมไม่เห็นชัดเจนคืออะไรรู้ไหมทุกท่าน คือฉันเขี่ยพยานทุกตัวแล้วใครบางคนที่ออกมาหือมาเออกูด่าแหลก กูไม่สนใจ เพราะหมดผลประโยชน์แล้ว เออเพราะหมดผลประโยชน์แล้ว นั่นคือความเลวและยำตำบอล ของคนที่เป็นเจ้าของตุ๊กตาอยู่ในคดีณดาวอังคาร เสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าพยานทิ้งชิบหายเลย แล้วมันก็จะมีช่องว่างเล็กๆจุดๆหนึ่ง คือพยานที่เป็นพยานอยู่ในเครือญาติไม่ได้พูดอะไรเลยอยู่บนนั้น อยู่บนศาลไคฟงไม่ได้พูด ถามว่าสำคัญหรือไม่สำคัญอันที่จริงก็แล้วแต่จะคิด แต่มันมีอิทธิพลต่อความรู้สึกของคนดู มันมีอิทธิพลกับคนดูกับคนที่ติดตามคดีณดาวอังคารแห่งนี้ มีผลให้ดูมันมีผลให้คิด ท่านลองคิดดูสิว่า เจ้าของตุ๊กตาคนหนึ่งยอมเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลแล้วให้คนอื่นมาดูถูกเหยียดหยามคนที่เป็นบิดามารดาของพ่อของตัวเอง นั่นเขาเป็นคนเกลียด วงตระกูลของตัวเองมาตั้งแต่เกิดใช่หรือไม่ ถามว่าเขามีความห่วงใยกับตุ๊กตาตัวนั้นไปเข้าวัดฟังธรรมตลอดเวลาหรือไม่ไม่เลย ไม่เคยถือศีลแปด ศีลห้าก็ดูแลไม่ครบ เคยไปหยาดน้ำทำบุญให้กับตุ๊กตาตัวนั้นหรือเปล่า ไม่เลย ไม่ได้หันหน้าเข้าหา ร่มกาสาวพัสไม่เคยหันหน้าเข้าหาพระพุทธศาสนา แต่ที่สำคัญคือออกมาแหกปากเป็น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  ปากดีเออ นั่นแหละครับพี่น้องเอ๋ย หายนะก็จะมาเยือน ทำไมผมถึงบอกว่าหายนะก็จะมาเยือนก็หายนะจะไม่มาเยือนได้ยังไง ฝั่งเจ้าของตุ๊กตาก็โดนอียานล้างสมองแล้ว โดนอียานณดาวอังคารล้างสมองไปแล้ว สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหม มหกรรมแห่งการย่ำแย่และก็ดิ้นทุรนทุราย ทำไมต้องใช้คำว่าดิ้นทุรนทุราย คนสองคนระหว่างแม่กับลูกแตกต่างกันนะ ถ้าเปรียบเสมือนไอ้ไหลนดาวอังคารกับแม่กูนี่กับแม่แมวกูนี่ต่างกันนะ แม่กูไม่เคยมาหาผลประโยชน์อะไร แม่กูไม่ไม่เคยมาหาผลประโยชน์อะไรกับ YouTube เลยนะไม่ได้มี YouTube สร้างรายได้ไม่ได้ทำคลิปไม่ได้มาหาเงิน แกก็อยู่ของแกเฉยๆอืม ส่วนไอ้ไหลนดาวอังคารก็อาจจะมาพูดคลิปแล้วก็ทำคลิปบ้างพอหาเงิน พอได้เงินไปสู้คดี อันนี้ไม่ปฏิเสธ ถามว่าขายของหรือเปล่าบางครั้งบางทีผมก็ไม่ได้ขายของหรอก แต่ตรงกันข้ามเปรียบเทียบไม่เห็นชัดเจนระหว่างอียาน อียานไม่ได้สนใจว่าใครจะขายของได้ไม่ขายของได้กูไม่สนใจแต่กูทำให้คนทะเลาะกันได้ ยานจะยุให้คนนั้นคนนี้มาทะเลาะกันด่ากัน ให้ลูกน้องไส้ไปด่าคนนั้นไปด่าคนนี้ทะเลาะคนนั้นทะเลาะคนนี้ แล้วยานก็อาจจะเอามาทำคลิป